เดี๋ยว
ดา กกอกนะคะ มาดูน้องต้นอ้อรัตนานะคะตำแตงนะคะหยวกหยวกนะคะ
เราจะมายวกนะคะ
ยวกยวก
อ่ะหยวกหยวกก็
จะมายวกยวกนะครับ
เต้น
เลยค่ะอันนี้เอวเอว
นี่ใส่เอวด้วยนะหยวก
ยวก
ยวก
หยวกหยวก
ยวกยวก
โอ้ยหยวกหยวกแสบนัวค่ะ
เออเออ
แสบแสบ
เออเออ
แสบแสบ
เออแต่
เจ้า
นี่
เอ้ยสาวหมอลำกะละเม็นจังนอ
เออ
จ้า
สาวหมอลำก็มาตำบัก
เอาตำจนให้มันจบเพลงค่ะแม่ร้องน่ะนะ
แม่ดามาแต่ไส
ข้ามานี่แหละค่ะ
มาดูสาวหมอลำตำแตงนะครับ
ค่ะมาดู
เว้ากันกะละเม็นแต่กี้
อืม
ปีนั้นมากะละบ่มีเมียสาวหมอลำกะละเม็นนำมาพี่นั่นแล้วกะละมีเมียแล้วยวกยวก
หยวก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 
ยวกยวก
หยวกหยวกแซ่บนัวแซ่บนัวค่ะตำแตงพวกนี้นะคะแซ่บนัวจริงๆ
คือสีนัวนะครับคือสีนัวนะครับ
เข้าจังหวะจริงๆนะ
ไม่ดาดูไหมพริกกี่เม็ด
ไม่รู้ค่ะ
ถามเขาผมก็ไม่รู้
พริกกี่เม็ดคะนี่น่ะ
19 เม็ด
พริก19 เม็ดนะคะ แต่ดูท่าทางจะจืดไปหน่อย
โอ้โห
ไหนเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
เสียดายสาวหมอลำไม่ได้ควงสากเนาะเมื่อกี้นะ
ค่ะควงสากมาได้ประทัดสากเนี่ย
กลัวไม่ได้ตอนนี้
มาค่ะมาชิมตำแตงกับสาวหมอลำนะ
พริก 19 เม็ดใช่ไหมครับ เมื่อสักครู่นะฮะ
9 เม็ดค่ะ
19หรือ 19
19
19
แต่เผ็ดนะ
19 เม็ดจริงๆค่ะ
เผ็ดกว่าตำมะละกอนะ
ครับผมกินได้ก็กินครับ กินไม่ได้ก็ต้องกิน
ค่ะตำแตงนี่จะเผ็ดกว่าตำมะละกอนะคะ
พริก 19 เม็ดนะครับ
นี่นะคะ
เอาซะเผ็ดเลยครับยังไม่ชิมก็ว่าเผ็ด
บรรยากาศ
9 เม็ดนะฮะ
นี่รอลุ้นกันค่ะ
นี่มารอลุ้นกันนะครับ
รอชิมรสชาตินะครับ
19 เม็ดเผ็ด
น้ำติดครกเลยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ
มาค่ะรอกินตำแตงกันนะคะ เดี๋ยวรอก่อนสักครู่นะคะ
ตำแตง
ตำบักแตง
ช่องป้าคำใส
รอดูรอดูนะฮะเดี๋ยวเรามุกเขาร่มนิดนึงครับ
จะอ๋อยังไม่ถึงห้องมันจะเละก่อนค่ะ มันจะร่วงก่อน
ที่จะได้กินแซ่บ
เอาไปห้อยไว้เด้อค่ะเด้อ มันจะได้ไม่ซ้ำ
ห้อยไว้ทางไหนแบบนี้
ห้อยไว้แถวอุ้ยเทแล้วนะคะเทแล้วนะคะ
มาดูความเผ็ด
เอาลงข้างล่างก่อนลูก
โอ้
เอาไปตั้งอยู่
ว้าวนะฮะ
นี่นะคะน้ำลาย
กินกับทอดไข่แซ่บเลยนะ
แม่นค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บค่ะแซ่บแซ่บ
อื้อหือ
นะคะมาค่ะมามา
มาว่ามันมีพริกเขียวด้วยนะฮะ
มานะคะ
พริกดิบพริกดิบ
มากินตำแตงกับน้องต้นอ้อรัตนานะคะ
นะฮะแต่จริงๆแล้วใส่ไป 19 เม็ดนะครับ
ใส่จ้ำจ้ำข้าวเหนียว
จำจำ
เดี๋ยวพี่เสือจะชิมแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ
เขียวนะคะ
อ่ะคนละจ้ำนะฮะ
จ้ำก่อนเลย
อยากรู้ว่าเผ็ดแค่ไหนต้องคนละจ้ำนะฮะ
คำแรกนะคะ
พี่เสือจะจัดคำแรก
แม่เป็นไงคะคุณแม่คำแรกแล้ว
อร่อยสุดยอด
โอ้
คิดถึงอ้อโลด
เวลากินเลยนะสวัสดีครับผม
คิดถึงก็มาถึงพอดีเลยนะคะ
ถึงก็มาถึงเลย
ที่พอดีมาแล้วโดนเขาดึงตัวไว้
นี่นะคะ พอป้าคำใสคิดถึงก็ถึงพอดีเลยนะคะ
ให้ช่วย
เดี๋ยวถามน้องเสือก่อน เป็นยังไงคะรสชาติ
แม่คำ
เป็นไงครับ
ว่า
รสชาติ
สุดยอดไหม
อร่อยแต่ว่ามันเผ็ดมาก
ก็บอกแล้วไง
มันเผ็ดมากพริก 19 เม็ด
19 เม็ดถ้าเป็นมะละกอไม่เผ็ดเท่านี้นะ ถ้าเป็นแตงนี่ใส่น้อยๆก็เผ็ด
อ๋อคุณอ้อรัตนาตำแตง
อร่อยนะฮะแต่ว่ามันเผ็ดแบบเผ็ดเนี่ยฮะเผ็ด
ช้อนมีอันเดียว
ขึ้นสมองนะ
จิ้มจ้ำเอาจ้ำจิ้ม
อร่อยมากนะฮะน้องอ้อนะครับ
ค่ะ
อร่อยจริง ๆ ครับ
ก็ดู
ส้มตำแซ่บด้วย
ก็ดูคนตำดีทั้งสวยทั้งตำแซ่บเด้อนี่
โอ้แซ่บหลายนะ
จ้าพี่นัทครบนึงยังน่ะก็เมียโคกเหรอเดี๋ยวตอนเที่ยงพี่นัทเอาบักนาวมาเนี่ยมันมี
เดี๋ยวขอ
นี่
ชิมสักหน่อยนะครับผม
น้องต้นอ้อมะนาวไม่ทำเยอะ
ชิมสักหน่อยนะครับ
โอเคโอเค
สาวหมอรำตำแตงมันเป็นจังไหน
มาชิมดูค่ะ
กินเบิ่งเด้อผู้ใดบ่ได้กินผู้นั้นสิเสียใจ
ร้องว่าเป็นผู้สาวผู้แก่
กินก็เสียใจใช่ไหม
กินให้ดีใจค่ะ
ไม่กินก็เสียใจเพราะมันเผ็ดน้ำตาไหล
ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย
นี่นะคะโอ้โหแซ่บเด้อค่ะน้ำลายหยดติ๋งๆเลยเด้อนี่
ถ้าเข้าปากก็รู้สึกว่าต้องเติมน้ำแล้วอ่ะ
ข้าวป้าคำใสนะครับกินกับมะขามนะครับ
ขอบอก
เอาน้องต้นอ้อทำไมบอกมากินล่ะ
กินโลดค่ะกินเลย
เป็นไงพี่อ้อ
ตำไห้
อร่อยไหมนัวนะ
อืม
นี่มาสาวมาลามนะครับมากินกับคุณแม่นะครับ
เอาเลยค่ะเอาเลย
มามะขามก็มี
แซ่บจริงๆครับแซ่บหลายๆเลยครับ
ดูแซ่บหลายๆว่ะ
บอกแล้วว่านัว
แซ่บหลายๆแซ่บนัวแซ่บนัวนะคะ
ครับผมแซ่บแซ่บ
อยากมันหยอด
ถ้ามียอดกระถินนี่ก็โอ้ย
โอ้ยหยอด
สุดยอดแล้วเนาะ
อยากมันหยอดเอา
อืม
ถ้ามียอดกระถินก็สุดยอดแล้ว
ได้ครับได้ครับได้เลย
ฮะ
เห็นไหมยอดหมากกีฬา
แซ่บอีหลีบอก
เอายอดหมากพิลาบ่
เออเอามาเลย
อ้าววันนั้นลุงยังบอกไม่กล้ากินเลย ยอดพิลา
เป็นอะไร
กลัว
โอ้ย
เดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวไปเอาให้
นี่ดี
หลอกตา เอาสีส้มน้อยๆ พอหลอกตา
19
แซ่บบ่เสืออ้าวบ่เป็นเสือบ่เสือไปแล้วเสือซิมแล้วไปแล้ว
พี่เสือเข้าป่าไปแล้ว
เตรียมของหวานไปรอแล้วนะคะ นี่เตรียมของหวานและบักขามหวาน
ขามครับ มาครับมาสวัสดีครับสามมะลำตำแตงครับ
คลิปนี้ชม การทานตำแตงของน้องสาวหมอลำนะคะ น้องต้นอ้อนะคะ มาตำมักแตงให้คุณแม่คำใสและพี่ๆยูทูบเบอร์ได้ทานนะคะ
อ้าว
พริก19 เม็ดแตง3 ลูกนะคะ
ลงบัญชีไว้แล้ว
ที่เห็นอยู่ในถาดนั้น
โอนแล้วค่ะ ดูเลยค่ะ
อร่อยอร่อย
ค่ะโอนแล้วค่ะ
ไม่ได้ครับ
ใครชอบใครไลค์นะคะ ใครชอบใครไลค์ทานเลยค่ะข้าวเหนียวคุยตำแตง
อ้าวค่อยเอาให้เจ้าเพราะว่าเจ้ามีเงินแล้วบ่สะ
เอามาล่
เออ นั่นแหละก็เอาไปโลด
นี่นะ
มาแล้วของแก้ม ผักเคียง
นี่นี่ไงนี่ไง
ยอดพิลา
มีสองอย่างมีสองอย่างค่ะ
ยอดพิลากับยอดยมนะคะ
ผีไม่อยากพบเรา
อะไรอ่ะ
หมักลีลา
อ๋อเขาเรียกใบทับทิม
พิลา
นั่นแหละ
ทับทิม
ใช่คนทำอะไรเราไม่ได้
แม่คำไทยเป็นไง
อร่อยมาก
เอาแบบกิน
มากินนะคะ กินกับผัก
ไม่ได้ไปไหม
อร่อยมาก
โตๆแบบแม่เอาคำโตๆเอาใส่ช้อนเนี่ยคำโตๆอ๋อแมนกินผัก
นัว
เอาลองอ่ะคำโต
นี่นะคะ ใบมะยมกับใบผีลานะคะ ใบทับทิมนะคะ อร่อยนะคะ ยอดอ่อนๆโอ้ยมาค่ะมากิน
บอกได้คำเดียวว่า
แซ่บ
แซ่บ
ๆช้อนลองใบผีลาหน่อยดิเอา
ลองกินลองกินดู
ลองกินดูค่ะ
มูมันนั่นเอามาให้หนูตำให้กินเด้อหนูตำแซ่
เออรู้แล้วรู้แล้วแม่ครัวอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ดาเอามาทุกวัน
ยกครัวมาอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
มันดูฝาดฝาด
แม่ดามีเอาอุปกรณ์มา
อันนี้กินใบพิลายอดพิลานะคะ
กินได้ค่ะ
ยอดพิลายอดทับทิมนะคะ
แซ่บไม่ได้เด้อ
นี่แหละคน
ค่ะได้ค่ะได้ได้ค่ะได้
รสชาติจะฝาดๆเหรอคะ
ใส่ไม่ได้
นี่นะครับ คุณแม่
เพราะว่าตัวนี้
นี่ครับตังค์ครับคุณแม่ เราไม่มี
ไปร้อยมา20
ยอดพิลา
เราไม่มีหนี้สินแล้วนะครับ กรุณาไปดูในบัญชีนะครับโอนเรียบร้อยนะครับ
โอ้โอนเรียบร้อย
นะครับคุณแม่ดูนะครับ
บอกว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
600
อะไรนะยอดมะยม
90 บาทเมื่อวานโอนมานะครับคุณแม่
โอนมาแล้วนะคะ
เราไม่มีตกค้างนะครับคุณแม่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ